สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ วันนี้พามาดูบรรยากาศหน้างานฟ้าบันดาลนะคะ เถ้าแก่ลาวซื้อคิวดินไว้ ก็เลยต้องเอาดินทรายนะคะ เพราะว่าอยู่หม่องเฮ็ดงานมีแต่ดินทราย เถ้าแก่ซื้อคิวดินไว้ บัดนี้เฮาก็ไปขุดทรายแล้วก็ขนออกมาจากหน้างานนะคะ เพื่อจะเอามาสต็อกแล้วก็เอาไว้ขายนะคะ ที่ทอยทรายก็เอารถ 10 ล้อนะคะ ทีมงานเสี่ยคิวนะคะ มาวิ่ง แต่ว่าเที่ยวเท่าใดเนี่ยบ่ฮู้นะคะว่าเพิ่นจ่ายเคลียร์กัน โอ้ เพิ่นให้กันเที่ยวจักบาท แต่ว่าเพิ่นใช้รถ 10 ล้อนะคะ บ่ได้ใช้รถดำ บ่ได้ซ้ำ โอ้ <laughs> บ่ได้ใช้รถหกล้อดำ โอ้ย <laughs> เว้าบ่ถืก อันนี้ก็เป็นที่สต็อกทรายนะคะ หน้างานหม่องไปเอา หม่องป๋าจอเฮ็ดงานมื้อนี้เข้าบ่ได้พี่น้อง ฝนตก ฝนตกหนัก ฝนตกหนัก ทุรักทุเล รถกระบะเข้าไม่ได้ รถกระบะต้องจอดอยู่ข้างนอก สมจังหวะเขาเริ่มแล่นมื้อนี้มื้อแรกนะคะ ระยะทางก็ 400 เมตรน่าจะได้นะคะ โอ้ โอ้ แย่ ทรายขี้เป็ด แล้วเราก็จะเอามาล้างนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นหม่องล้างกับหม่องสต็อกทรายของเถ้าแก่ เอาสีเล็บออกทำไม น่าสิดำบ่เบิด เอิ้นไปดำใหม่ แต่เราไม่รู้นะคะว่าวิ่งกี่คัน แต่วุ้นมาวุ้นเห็นคันนี้คันแรก นี่ก็จะเป็นรถไถเสี่ยฟอร์ดนะคะ เสี่ยฟอร์ดประจำการอยู่ที่เททั้งแบ็คโฮทั้งรถไถ คันที่สองผ่านมา โอ้ คันที่สองกำลังถอยไป <laughs> พากย์ผิดพากย์ถูกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ คันนี้คันที่สามนะคะ สามคันแล้ว โอ้ ฟ้าบันดาลก็มากับเขา <laughs> อ้าว คันที่สี่ ฟ้าบันดาลส่งเข้าประกวด ผู้ใดขับเนาะ บาดนี้เนาะ ผู้ใดขับ <laughs> โอ้ โอ้ <laughs> ช่างอาเขา <laughs> โอ้ มันเป็นตาแรงเถอะเนาะ ว่าดีเนาะ โอ้ ตัวแรงประจำฟ้าบันดาลก่อสร้าง โอ้ย เกิดหยังขึ้น เหยียบ เหยียบ โอ้ย เจ้าเฮ็ดหยังคือให้แก้วแตก ช่างอะ <laughs> แก้วเหล้าแตกแล้วพี่น้อง เก็บดีๆ เด้อ ระวังมือ บ่ทันได้ดำดินเลย แก้วเหล้าแตกแล้ว <laughs> โอ้ย อ่อนซ้อนเด้ ทั้งขับทั้งซ่อมแม่นบ่นี่ ช่างอาฟ้าบันดาล <laughs> อิ๊ว ไปจวด ฟ้าบันดาลสั่งลุย รถคันนี้ขับสองคนเด้อพี่น้อง มาแล้วสี่คันนะคะ คันที่สี่เป็นของฟ้าบันดาล แล้วก็ตามตูดฟ้าบันดาลมาก็เป็นคันที่ห้านะคะ เสี่ยหยังนั่น อ่านว่าหยังนั่น มีสวน มีล้อม อีหยังวะ <laughs> อ่านบ่ออก อ้าว รถคันนี้ต้องซ้อนสอง เพราะว่าต้องมีคนเบิ่งคนหนึ่ง ไปแล้ว ฟ้าบันดาล จวด ตี๋เล็กเตรียม ตี๋เล็กเตรียมฮาแล้ววันนี้ ตี๋เล็ก มีทั้งหมดห้าคันนะคะ เดี๋ยวมารอดูมันจะมีคันที่สี่มาอีกหรือเปล่า โอ้ <laughs> อิ๊ว เฮ็ดบาปฟ้าบันดาลแท้ เอายกขึ้นบ่ คันนี้เป็นคันที่ห้า อ้าว ดำคือยกบ่ขึ้นหัวหน้า งานเข้า รถฟ้าบันดาลยกดำไม่ขึ้น พี่น้องเอ๋ย ดีนะตี๋เล็กโบกไปทางข้าง <laughs> ขันไปทางนั้นก็สิเป็นภาระเขาอีก โว้ย ตี๋เล็กถึกใจหลายหัวล้อ จักแนวใด โอ้ แสดงว่าเยอะอยู่ คันนี้เป็นคันที่ 5 พุ้น เพราะว่าอยู่ทางพุ้นก็มี แสดงว่าหลายคันอยู่ ติดลมคือยกดัมบ่ขึ้นเด้อนี่ บันเทิงแล้วเด้อเจ้า ช่างอา ช่างอาฟ้าบันดาล แม่นเสียงหยังน้อบาดนี้ ยกดัมบ่ขึ้น คือเดินหน้าบ่ขึ้น คือจั่งใด อันเฮาก็ท่าลุ้นเด้พี่น้อง ล่าสุด เสี่ยฟอร์ดต้องมาเอาทรายออกจากกระบะนะคะ น่าจะยกดัมไม่ขึ้น รถสงสัยไม่ได้ออกกำลังกายนานก็เลยงอแงนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกงาน แต่ละหน้างานส่วนมากก็จะขนของนะคะ ไม่ค่อยได้ขนดินขนทรายมายกดัม คือได้ดันดากเนาะ บัดนี้เนาะ ช่างอา โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พามาดูบรรยากาศหน้างานฟ้าบันดาลก่อสร้างสต็อกทรายนะคะ พร้อมขายนะคะ ทรายขี้เป็ด ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ